ที่สนามมาคาสลีสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบที่สามนะครับเกมนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมัลดีฟส์นะครับมีคุณสมยศแดงยวนและผมโยธินาฬิกาเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ เอาครับสัญญาณเริ่มเกมขึ้นมาแล้วนะครับทีมไทยอยู่ในชุดขาว เปิดเกมบุกเข้าใส่ทันที ธิติพันธ์แล้วออกมาที่บดินทร์ไปทางซ้ายธีราทรเอาครับเปิดแม่นๆหยอดเข้ามาลูกนี้ได้มงโอ้โหเอาแล้วครับธิติพันธ์ หนึ่งประตูต่อศูนย์สารัชครับขอไปเป็นสารัชอยู่เย็นครับทำประตูให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำนะครับ
ตรงในครับ หนุนเฉียดวัฒนชัยครับดูอีกครั้งครับธีราทรเปิดมาลูกนี้ได้เทคตัวขึ้นโหม่งนะครับของสรัตอยู่เย็นครับบอลไปเช็ดเสานะครับแล้วก็ เนี่ยครับเข้าประตูไปแล้วครับบอลเด้งออกมาครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับแอสซิสต์ของธีราทรบุญมาทันครับ
ออกบอลไปด้านซ้ายกับบดินทร์เอาครับบดินทร์มีพื้นที่กระชากขึ้นมาบดินทร์เปิดเข้ามาธีรศิลป์แดงดา สองประตูต่อศูนย์ครับทีมไทย
เอาจนได้ครับในช่วงของทดเวลาบาดเจ็บครับธีรศิลป์แดงดาครับมาทำประตูที่สองครับให้ทีมไทยหนีมาลดีฟเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นประตูที่ห้าสิบสามของธีรศิลป์แดงดาในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่นัดครับดูครับลูกนี้เคลียร์ไม่ขาดเองครับแนวรับของมาลดีฟครับอัครามอับดุลคานี่ครับสุดท้ายบอลเลยมาถึงธีรศิลป์แดงดาครับลูกนี้ยิงไปครับติดตัวผู้รักษาประตูเหมือนกันครับแต่ว่าบอลเลยข้ามเส้นไปแล้วนะครับ
โอม เล่นกับธีราทรเอาครับธีราทรซ้ายเปิดโค้งเข้าไปลูกนี้แล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อย สามประตูต่อศูนย์ครับทำได้นะครับสำหรับทีมชาติไทยพรรษาเหมวิบูลย์
นี่สามประตูต่อศูนย์ครับดูครับธีราทรสั้นมาที่สารัตเบิ้ลกลับมาธีราทรแล้วเปิดยาวมาลูกนี้ครับเนี่ยหม่งไม่โดนนะครับแล้วกดเท้าขวาครับของภาษาวิบูลย์ลูกนี้บอลพุ่งดีเลยครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับมูฮัมหมัดไฟซาลดูครับธีราทรเปิดมาแล้วพยายามที่จะหม่งเคลียร์ครับอัครามแต่ว่าไม่โดนครับบอลเลย มาถึง